การดึงตัวนิดเดียวเนี่ย อย่างที่โก้บอกเป็นมวยชกยากทั้งคู่แต่วันนี้มันไม่ยากสำหรับที่จะชกแล้วครับ อยู่ครับอยู่ที่ว่าใครแข็งกว่าใครใครแกร่งกว่าใครการเตรียมตัว ตีแหวกกำแพงซะงั้นแหละ
ดูครับ
ยอดธันวา ยอดโพทองนี่ออกมาพลิ้วครับ
คนละแข้ง
คนละแข้งคนละแข้งเติมไปสองแข้ง ยอดธันวา
ยอดโพเงิน ยอดไหนคุณก้อง
ต้องยอดไหนเป็น
ที่แน่ไม่ใช่ยอดนครนายก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียไปเสียบคืน
ยอดนครนายกเนี่ยไปไกลแล้ว
มาดูครับ ขวาไปเม็ดหนึ่งเสียบคืนยอดโพเงินยอด
โอ้ย
ธันวา ขวามาขวาคืน
ดูครับ
อาวุธค่อนข้างไวคุณก้องอาวุธค่อนข้างไวทั้งคู่ครับ
ดูครับ ที่หน้าผาของยอดธันวานี่มีปูดปูดเป็นลูกมะนาวขึ้นมาแล้วครับโดยพิษศอกของสำหรับยอดโพธิ์เงิน ดูลูกเสียบในครับ บิดบิดบิด เกิดความเร้าใจนะครับโอ้
ครับแข้งขวายอดโพเงิน ยอดธันวาเสียบซ้าย
เริ่
ตีขวามายอดธันวายอดโพเงินเด้งขวาคืนตีขวามาคืนยอดธันวา
มจำแม่น โอ้แต่ละแข้งอาวุธที่ออกมาเนียนเนียนเน้นเน้นแหละครับ ดูเข้าไปมีกระเด็นกระดอนแล้วเนี่ย แข้งแรกเข่าดูครับ อาวุธนี่ครบเครื่องเรื่องมวยไทยทั้งคู่ มาเท้าเข่าศอก บริเวณใต้ตาด้านซ้าย ของยอดธรรมก็ปูดไปแล้วครับ หน้าผากก็โหนกใต้ตาซ้ายก็ปูดแต่ว่าหัวใจเพชรแล้วครับ แข้งขวายาวๆยอดธันวา ขวาแล้วคืนเข่า โอ้โหถึงตัวตลอดแล้วครับ โอ้โหตีแหวกกำแพงแล้วว่าตีทะลุกำแพงโอ้โหแข้งนี้ น่ารักทั้งคู่ครับ นายมาเราไปนายให้เราคืนงดเชื่อเบอร์ทวง มีให้ก็ต้องมีคืน มีแจกก็ต้องมีแถมครับ มีจ่ายก็ต้องมีทอน กรรมการแยกออกมา หลังจากบูเข่านายมาบูยาวๆคืออาวุธแข้งเลยครับ หลังจากเดินมาสี่ยกยกนี้ให้ ยอดโพเงินเดินบ้างแล้วครับ หมัดแรกแข้งมันดูเลยครับโอ้โห แต่ละช็อตแต่ละ มั่นใจในผลงานที่ผ่านมาเชื่อว่าตัวเองแหมหมด ยกสุดท้ายยอดธันวาอาศึกมวยไทยชนะไปโดยคะแนนครับหลังจากชกกันครบ5ยกแบบสนุกเร้าใจครับ